รู้ไหมว่ามีคนที่เฝ้าคอย ลอยมีความผิดหวัง พลั้งและทำพลาดไป เขานึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ เคยมีเธอที่เขาเฝ้ารอ แต่แล้วเธอก็จากไป
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเพลงคิดถึง Silly Fools นะครับ โดยที่จะสอนต่อไปนี้จะเป็นคีย์ E flat นะครับ เรามาดูกันที่มือซ้ายก่อนนะครับ โดยเราจะกด คอร์ดแรกนะครับ หรือว่าเบสตัวแรกเป็น E flat นะครับ โดยให้นิ้วก้อย กดที่ E flat ที่ E flat 2 นะครับ octave นี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งไว้อีก octave หนึ่งคือ octave ที่สูงกว่า หรือว่าเป็นตัวที่ 1 กับตัวที่ 8 นะครับ ส่วนมือขวา มีโน้ตก็คือ B flat E flat แล้วก็ F นะครับ โดยผมจะให้นิ้วที่ 1 ไว้ที่ B flat นิ้วที่ 4 ไว้ที่ E flat นะครับ แล้วก็ นิ้วที่ 5 ไว้ที่ตัว F โดย pattern ก็จะเป็น 1 5 1 4 1 5 1 1 5 1 4 1 5 1 ประโยคต่อไปนะครับ มือซ้ายจากที่เราอยู่ E flat อยู่ จะกลายเป็นตัว D แทนนะครับ โดยลักษณะการกดก็เหมือนเดิมเลยครับ โดยใช้นิ้ว ก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ส่วนมือขวาเราจะเล่นในลักษณะประโยคแรกเลยครับ ก็คือ โน้ตก็จะมี B flat E flat แล้วก็ F แล้วก็ pattern การเล่นก็จะลักษณะประโยคแรกเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นประโยคที่ 3 นะครับ โดย มือซ้ายจากที่อยู่ D จะย้ายลงไปที่ตัว C แทนนะครับ ลักษณะการกดก็เช่นเดิมเลยครับ โดยใช้นิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ส่วนมือขวาจะมีโน้ตก็คือ G B flat D แล้วก็ E flat นะครับ โดย pattern การเล่นก็จะเป็น 1 4 2 5 2 4 ประโยคสุดท้ายนะครับ จากที่มือซ้ายเราอยู่ที่ตัว C จะเปลี่ยนเป็นตัว B flat นะครับ โดยมือขวานะครับ มีโน้ตก็คือ F B flat D แล้วก็ E flat นะครับ โดยผมจะให้นิ้ว 1 ไว้ที่ตัว F นิ้วที่ 2 ไว้ที่ตัว B flat นิ้วที่ 4 ไว้ที่ตัว D แล้วก็นิ้วที่ 5 ไว้ที่ตัว E flat นะครับ โดย pattern การเล่นก็จะเป็น 1 2 4 5 2 4 2 หลังจากนั้นเราจะเอาทุกประโยคมารวมกันนะครับ โดยการเล่นเราจะให้มือซ้ายนำมือขวาเสมอนะครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นตามกันได้แล้วก็เล่นอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับผม